สวัสดีครับลูกเพจ The States Times ทุกท่านนะครับวันนี้อาจจะเห็นผมนะครับมาในชุดที่แปลกตาไปนิดนึงครับวันนี้ใส่ชุดนักกีฬามาเลยครับซึ่งผมโชคดีมากนะครับวันนี้ที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานสำคัญหนึ่งงานมาครับนั่นก็คืองานเลี้ยงของครอบครัววอลเลย์บอลสร้างสุขทั่วไทยได้ใจทั่วโลกครับซึ่งงานนี้นะครับสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการเลี้ยงต้อนรับแล้วก็ขอบคุณบรรดานักกีฬาวอลเลย์บอลของไทยนะครับโดยเฉพาะทีมหญิงชุดใหญ่ครับที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับการไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกมานะครับแล้วก็ยังกวาดรางวัลนะครับความประทับใจต่างๆมาให้กับพี่น้องชาวไทยแล้วก็รวมถึงพี่น้องแฟนคลับทั่วโลกจนได้รับฉายาใหม่นะครับว่าวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยถือว่าเป็นทีมปีศาจเลยทีเดียวครับซึ่งก็สามารถที่จะล้มทีมยักษ์ต่างๆที่เป็นทีมอันดับต้นๆของโลกได้ด้วยครับ ซึ่งงานนี้นะครับนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานงานครอบครัววอลเลย์บอลสร้างสุขทั่วไทยได้ใจทั่วโลกซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟต์แฟรินเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณแล้วก็มอบรางวัลให้กับผู้ฝึกสอนนักกีฬาที่เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับในการเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติรายการต่างๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก็ทำให้งานของสมาคมนั้นประสบผลสำเร็จแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย งานนี้นะครับภายในงานเนี่ยได้มีการเปิดโอกาสครับให้เหล่าแฟนคลับกีฬาวอลเลย์บอลทั่วประเทศรวมถึงทั่วโลกเลยครับได้เข้าร่วมผ่านทางระบบซูมครับซึ่งงานนี้ครับมี เอฟ ซี เนี่ยหรือว่าแฟนคลับเนี่ยเข้าร่วมมากกว่า ห้าพัน คนเลยทีเดียวครับภายในงานก็ยังมีการร่วมสนุกนะครับร่วมพูดคุยของผู้ที่เข้าร่วมผ่านซูมเนี่ยกับนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับแล้วก็มีการสุ่มแจกรางวัลจากนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยรวมถึงครับได้มีการมอบรางวัลให้กับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลครับซึ่งงานนี้นะครับสมาคมเนี่ยได้รับเงินรางวัลไปจำนวน สิบหก ล้านบาทครับมาจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็รางวัลรายการต่างๆรวมถึงผู้สนับสนุนครับซึ่งในจำนวนนี้นะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยรับไปเต็มๆครับทีมเดียวเนี่ยสิบล้านบาทเลยทีเดียวครับ
เงินรางวัลก็มาจากทั้งกองทุนการกีฬาแห่งชาตินะครับ และก็จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งก็เป็นการแข่งขันชนะซีเกมนะครับ หรือการแข่งขันระดับเอเชียอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมหญิงที่ได้จากการแข่งขัน วี เอ็น แอล ซึ่งเขามีรางวัลให้นะครับ นอกจากนั้นก็ได้รางวัลจากการแข่งขัน อาเซียนกลางปีนะครับ แล้วรวมตลอดทั้งในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ทางสมาคมก็เพิ่มเงินรางวัลให้พิเศษสำหรับนักกีฬาที่ไปทำผลงานได้ดี เพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันทุกรุ่นอายุเนี่ยจะได้รับรางวัลหมด ถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จเราก็ให้ทุกคนนะครับ คนทั้งเขาทั้งผู้สอนและก็นักกีฬานะครับ แล้วก็รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือทีมแพทย์ หรือทางในส่วนที่ไปเป็นบุคลากรผู้ช่วยโค้ชอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วย อันนี้ก็เป็น ปกตินะครับทุกปีเราก็จะจัดลักษณะอย่างนี้ให้กับตัวตอบแทนรวมทั้งสมาคมเจ้าที่ของสมาคมเราด้วยนะครับเราก็ให้รางวัลด้วยอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องเรื่องปกติที่เราให้มานะครับ
สำหรับในปีหน้านะครับที่จะมาถึงก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมนักตบสาวไทยเองนะครับจะมีโปรแกรมการแข่งขันรายการใหญ่รวมทั้งหมด เจ็ด รายการครับประกอบด้วย ซีเกม เนชั่นลีก ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ อาเซียนกรังปรี แล้วก็เอเชียนอินดอร์และมาเชียนอาร์ตเกมครับ ขณะเดียวกันนะครับเหล่านักตบสาวไทยภายในงานครับซึ่งนำโดยกัปตันชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนะครับซึ่งถือว่าเป็นกัปตันทีมคนเก่งนะครับที่นำเพื่อนร่วมทีมโชว์ความน่ารักครับด้วยการเต้นแล้วก็โชว์สเต็ปบนเวทีแล้วก็ร้องเพลงแบบจัดหนักจัดเต็มครับซึ่งงานนี้ครับโชว์ลีลาไม่แพ้การลงสนามแข่งขันแต่อย่างใดครับมาพูดถึงเรื่องการแข่งขันนะครับที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยได้รับแรงใจแรงเชียร์นะครับนอกจากชาวไทยเองนะครับยังได้รับแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องวอลเลย์บอลทั่วโลกเลยครับจนได้รับฉายาใหม่นะครับว่าเป็นเจ็ดดาวรุ่งของประเทศไทยครับต่อเนื่องมาจากเจ็ดเซียนรุ่นพี่เลยทีเดียวครับเพราะว่าทีมไทยเองถือว่าเป็นทีมปีศาจนะครับแม้ว่าจะเล็กพริกขี้หนูแต่ก็สามารถที่จะล้มยักษ์นะครับทีมใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นรายการ วี เอ็น แอล ที่ผ่านมารวมถึงล่าสุดครับก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะทีมอันดับต้นๆได้แม้แมตช์สุดท้ายครับการแข่งขันเนี่ยแข่งขันกับทีมสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมอันดับต้นๆติดหนึ่งในสามนะครับเป็นท็อปสามของโลกเลยทีมไทยเนี่ยก็สามารถที่จะเอาชนะไปได้ก่อนสองเซตแล้วก็มาแพ้นะครับในสามเซตหลังแต่ก็แพ้แบบสูสีมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นทีมปีศาจของจริงครับสามารถที่จะทำให้ทีมระดับยักษ์ทีมระดับโลกเนี่ยเขาเกรงกลัวได้ในฝีมือของเราครับ
การทำงานเป็นทีมนะครับ มันต้องไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งก็เหมือนฟันเฟืองทุกส่วนต้องหมุนไปพร้อมกันนะครับ และคอย support ซึ่งกันและกันในกระบวนการต่างๆ เพราะเรารู้ว่าขีดความสามารถเรา รูปร่างเรานะครับ แล้วก็ขนาดทีมของเราเนี่ยมันยังเล็กอยู่ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือการที่ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ ช่วยกัน แพ้เราแพ้ด้วยกัน ชนะเราชนะด้วยกัน เราพูดกันไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ ส่วนเรื่องผลที่ออกมาเนี่ยผมว่าเป็นผลพลอยได้สำหรับนักกีฬาเองนะครับ ประสบการณ์ที่เขาได้นะครับ ในปีนี้ผมว่ามันมีความสำคัญมาก เพราะเป็นปีที่เราเริ่มต้นออกสู่โลกภายนอกจริงๆ
หลังจากนี้นะครับภายในงานเนี่ยก็ยังได้รับกำลังใจจากทุกส่วนเลยครับที่เป็นครอบครัววอลเลย์บอลนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยตอนนี้ซึ่งทำการแข่งขันอยู่ที่เกาะมันดีฟนะครับก็วิดีโอคอลเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับทุกคนด้วยเช่นกันรวมถึงพี่น้องแฟนคลับครอบครัววอลเลย์บอลต่างๆครับก็มีโอกาสได้สุ่มเลือกเข้ามาพูดคุยกับน้องๆนะครับ ที่สำคัญครับในวันนี้ครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยได้มีการวิดีโอคอลเข้ามานะครับ เพื่อร่วมพูดคุยให้กำลังใจกับน้องๆนักกีฬาด้วยไม่ว่าจะเป็นน้องนักกีฬารุ่นใหม่นะครับภายในงานครับยังมีบรรดารุ่นพี่ทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นยุคเก่าขนาดไหนทุกคนนะครับต่างรวมพลังกันแล้วก็เดินทางมาให้กำลังใจน้องๆรวมถึงผู้สนับสนุนต่างๆด้วยครับซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าครอบครัววอลเลย์บอลเนี่ยเขามีความรักความเหนียวแน่นกันมากครับซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลหลักครับที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยและแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกเนี่ยรักทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยมากๆส่วนในปีหน้านะครับน้องๆจะมีแข่งรายการอะไรอย่างที่ผมบอกไปแล้วนั้นเรามาติดตามเชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันอีกครับกีฬาก็เป็นเรื่องปกตินะครับมีแพ้มีชนะสลับกันไปครับเวลาชนะเราก็ดีใจเวลาแพ้เราก็ให้กำลังใจกันครับ